ซวนเจี้ยจื่อเหมินห้วงภพอนธการ บทที่ 4 เคหาชานเมือง 7-8 คนก็ถือว่าไม่น้อยแล้ว ต้องรู้ว่าแต่ละครั้งที่บ่มเพาะนักยุทธโดยกำเนิดออกมาได้1คน ต้องใช้ทรัพยากรในการฝึกฝนเป็นจำนวนที่น่าพรั่นพรึงอย่างยิ่ง แต่ประเด็นสำคัญก็คือ แม้ทุ่มเทไปมากมายเช่นนี้แล้วแต่โอกาสที่จะก้าวหน้าขึ้นสู่ระดับโดยกำเนิดก็ยังมีอยู่น้อยมาก น้าเจินถอนหายใจและยิ้มขมขื่นออกมา เด็กหนุ่มเงียบงันไปโดยสิ้นเชิง เอาล่ะ เรื่องนักยุทธโดยกำเนิดยังเป็นเรื่องไกลเกินไปสำหรับเจ้า หากมีวันนั้นจริงๆ เจ้าอาจกลายเป็นคนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของต้าฉีไปในทันใด แม้แต่จักรพรรดิแห่งต้าฉีก็ยังต้องเกรงใจให้เกียรติเจ้าและพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะเอาชนะใจเจ้า นี่ก็คือที่มาของคำพูดที่ใช้เรียกนักยุทธพิทักษ์แผ่นดิน ตอนนี้ข้าจะเล่าเกี่ยวกับการบ่มเพาะร่างกายและความเข้าใจในสัมผัสลมปราณให้เจ้าก่อนก็แล้วกัน ตอนนี้เจ้าบ่มเพาะร่างกายอยู่ในขั้นใดแล้ว น้าเจินเอ่ยถามต่อไป ขั้น7เมื่อสือมู่ได้ยินเช่นนี้ก็รู้สึกคึกคักกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันที ถูกต้องแล้วสำหรับตนเองในขณะนี้ การสามารถเข้าใจเรื่องสัมผัสลมปราณและการเข้าร่วมสำนักฝึกยุทธไคหยวนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ขั้น7ยังต่ำไปเล็กน้อย สำนักฝึกยุทธไคหยวนจะเริ่มเปิดรับศิษย์ในอีก1ปีข้างหน้า ภายใน1ปีเจ้าสามารถบรรลุถึงขั้น9ได้หรือไม่ ก่อนหน้านี้ข้ายังไม่มีความมั่นใจแต่ตอนนี้น่าจะมีแล้ว หลังจากขบคิดอยู่ครู่หนึ่งซือมู่จึงกล่าวออกมาอย่างมั่นใจ แม้เจ้าสามารถบรรลุระดับเพาะกายขั้น9ได้ภายในเวลา1ปี และเข้าใจถึงสัมผัสลมปราณ แต่นั่นก็เป็นเพียงเงื่อนไขพื้นฐานในการเข้าศึกษาที่สำนักยุทธไคหยวนเท่านั้น เมื่อถึงเวลานั้นยังคงมีการแข่งขันแย่งชิงที่นั่งกันอย่างดูเดือด แม้ในใจของน้าเจินค่อนข้างรู้สึกประหลาดใจแต่ปากยังคงเอ่ยเช่นนี้ออกไป ซือมู่ตั้งใจฟังเต็มที่ เท่าที่ข้ารู้ในปีนี้มีอัจฉริยะจำนวนไม่น้อยที่แสดงเจตจำนงต้องการที่นั่งศิษย์ยุทธของสำนักยุทธไคหยวน หลายคนฝึกฝนวิชาเพาะกายมาตั้งแต่เด็กจนบรรลุถึงขั้น9หรือแม้กระทั่งขั้น10แล้ว ถึงอย่างไรยิ่งระดับการบ่มเพาะร่างกายสูงขึ้นเท่าใดก็ยิ่งมีประโยชน์ต่อความเข้าใจในสัมผัสลมปราณมากขึ้นเท่านั้น ตามธรรมเนียมปฏิบัติที่ผ่านมา แม้มีโอสถปราณวิญญาณช่วยส่งเสริม ในช่วงวัยเพียงเท่านี้ของพวกเจ้า ผู้ที่สามารถเข้าใจในสัมผัสลมปราณโดยปกติก็มีไม่ถึง1ใน10 ศิษย์ยุทธฝึกหัดจำนวนไม่น้อยที่มีอายุ30หรือ40ปีและได้รับโอสถปราณวิญญาณมาหลายครั้งแล้ว จึงสามารถเข้าใจในสัมผัสลมปราณและฝืนบรรลุสู่ระดับนักยุทธฝึกฝนได้อย่างยากลำบาก นี่ก็เป็นเหตุผลว่า เหตุใดสำนักยุทธไคหยวนจึงรับศิษย์ยุทธที่มีอายุมากกว่า10ปีและไม่เกิน15ปีเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า10ปี รากกระดูกยังไม่เป็นรูปเป็นร่างและไม่สามารถฝึกฝนวิชาเพาะกายได้ ส่วนผู้ที่มีอายุมากกว่า15ปี โดยทั่วไปมักไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะบรรลุถึงระดับนักยุทธฝึกฝนขั้นสูงสุดได้ จึงไม่คุ้มค่าที่จะอบรมสั่งสอน แคว้นต้าฉีอาจมีนักยุทธฝึกฝนอยู่มากมาย แต่นักยุทธที่สามารถมีโอกาสทะลวงขึ้นสู่ระดับโดยกำเนิดได้จริงๆนั้นยังคงมีไม่ถึง100 คน ตระกูลจินของเราก็มีบรรพชนท่านหนึ่งที่อยู่ในระดับนักยุทธฝึกฝนขั้นสูงสุดคอยดูแลอยู่ นี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ตระกูลจินสามารถกลายเป็นตระกูลที่ร่ำรวยและมีอิทธิพลในฉวนโจว เมื่อน้าเจินกล่าวมาถึงตอนท้ายบนใบหน้าก็อดเผยสีหน้าภาคภูมิใจออกมาไม่ได้ ยิ่งระดับการบ่มเพาะร่างกายสูงขึ้นเท่าใดโอกาสในการเข้าใจสัมผัสลมปราณก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น ไม่ถึง1 ใน 10หรือ หลังจากสือมู่รับฟังจนจบก็สูดหายใจเข้าลึกๆเฮือกหนึ่ง แม้สือมู่คาดการไว้แต่แรกแล้วว่า ไม่ใช่ทุกคนที่ใช้โอสถปราณวิญญาณแล้วก็จะสามารถเข้าใจสัมผัสลมปราณได้ แต่ก็ไม่คาดคิดว่าโอกาสสำเร็จจะต่ำถึงเพียงนี้ ถ้าเจ้าเสียใจ ทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ข้าสัญญาไว้ก่อนหน้านี้ยังคงใช้ได้อยู่ น้าเจินจ้องมองเด็กหนุ่มพลันแย้มยิ้มขึ้นมา ไม่จำเป็นข้าตัดสินใจแน่วแน่แล้ว ซือมู่ส่ายศีรษะ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ อีกสักครู่ข้าจะส่งมอบโฉนดที่ดินของเคหาสน์นอกเมืองและสิ่งของอย่างอื่นให้เจ้า เจ้าสามารถพักอยู่ที่เคหาสน์หลังนั้นไปก่อนได้ ข้าจะให้จินเฉิงไปที่นั่นกับเจ้าด้วย ต่อไปหากเจ้าต้องการสิ่งใดก็สามารถติดต่อกับจินเฉิงได้โดยตรง อีก1 ปีข้างหน้าโอสถปราณวิญญาณที่ตระกูลจินสั่งจองไว้ก็จะมาถึงแล้ว ข้าจะแจ้งให้เจ้ารู้ แต่ขอเตือนเจ้าไว้อย่างหนึ่ง ในช่วงเวลานี้นอกจากเรียนรู้วิชาบ่มเพาะร่างกายแล้ว ควรคิดเรียนรู้วิชายุทธที่ใช้ต่อสู้ได้จริงอีกสัก 2-3 วิชาย่อมเป็นการดีที่สุด มันจะมีประโยชน์ตอนเจ้าทดสอบเข้าสำนักยุทธ แม้ตระกูลจินจะมีวิชายุทธประจำตระกูลอยู่หลายวิชา แต่ก็ไม่เคยถ่ายทอดให้คนนอก น้าเจินพยักหน้าและเอ่ยเตือนขึ้นอีกครั้ง ขอบคุณมากน้าเจิน คำพูดของสือมู่ในครั้งนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริง หนึ่งเคอต่อมา ซือมู่ก็เดินออกมาจากบ้านหลังนั้นพร้อมกับจินเฉิง โดยอุ้มกล่องไม้ใบหนึ่งมาด้วย และมีสีหน้าค่อนข้างประหลาดใจบนใบหน้า ในกล่องไม้บรรจุทรัพย์สินที่บิดาตนทิ้งไว้ให้ ซึ่งไม่เพียงแต่มีเคหาสน์หลังใหญ่ในเขตชานเมืองเท่านั้น ยังมีที่ดินชั้นเยี่ยมในบริเวณใกล้เคียงอีกประมาณ 300-400 หมู่ ร้านอาหารหนึ่งแห่งที่ตั้งอยู่ในทำเลดีในตัวเมือง และตั๋วเงินอีก 3,000 ตำลึงด้วย คิดไม่ถึงว่าเพียงชั่วข้ามคืน ตนเองก็กลายเป็นเศรษฐีที่ดินที่มีทรัพย์สินไม่น้อยคนหนึ่งแล้ว แต่เรื่องที่สือมู่ไม่รู้ก็คือ หลังจากที่สือมู่เพิ่งออกจากบ้านหลังนั้นไปได้ไม่นาน ก็มีบุรุษวัยกลางคนอีกคนหนึ่งมาเยือนที่นี่ และคาดคั้นถามน้าเจินด้วยสีหน้าโกรธเคืองอยู่ในห้องโถง น้องหญิงเจ็ด เจ้าไม่คิดมอบโอสถปราณวิญญาณเม็ดนั้นให้กับหลานชายตนเองแต่กลับต้องการมอบมันให้คนนอกจริงๆหรือ เรื่องนี้ท่านพ่อได้รับปากแล้ว เป็นอันใดท่านไม่เห็นด้วยหรือ แน่นอนว่าข้าย่อมไม่เห็นด้วย เรื่องพี่น้องสกุลเปียวข้าก็จะไม่เอ่ยถึงก็แล้วกัน เจ้าเด็กนั่นแซ่สือไม่ใช่แซ่จิน เพราะเหตุใดโอสถปราณวิญญาณที่ตระกูลจินของเราได้ทุ่มเทกำลังและความคิดไปอย่างมากมายกลับมอบให้คนนอกไปเล่า ขอเพียงเจ้าเปลี่ยนใจท่านพ่อย่อมไม่คัดค้านอย่างแน่นอน อีกทั้งเจ้าก็มิใช่ไม่รู้ว่าครั้งที่แล้วหลานชายเจ้าล้มเหลวในการเข้าใจสัมผัสลมปราณ ไม่ง่ายเลยที่ปีนี้เขาเริ่มมีความมั่นใจขึ้นมาบ้างแล้ว นอกจากนี้ปีนี้ยังเป็นปีที่สำนักยุทธไคหยวนเปิดรับศิษย์อีกด้วย หากพลาดโอกาสนี้ไปย่อมต้องรู้สึกเสียใจไปชั่วชีวิต เขาไม่สามารถปล่อยโอกาสครั้งนี้ให้หลุดลอยไปได้ ใบหน้าของบุรุษวัยกลางคนผู้นี้ค่อนข้างแคบยาว ภายใต้ความเดือดดาลสุดขีด ดวงตาจึงคล้ายกับพ่นเปลวเพลิงออกมาได้ เฮ้อเพราะเหตุใดหรือ ก็เพราะสามีข้ามีบุตรชายคนนี้เพียงคนเดียวน่ะสิ และเพราะเขาเคยกอบกู้ทรัพย์สมบัติของตระกูลจินกลับมาได้เกือบครึ่งหนึ่ง กล่าวเช่นนี้พี่ชายห้าคงพอใจแล้วสินะ น้าเจินแค่นเสียงคำหนึ่งและตอบกลับอย่างไม่เกรงใจ ดี ดี เห็นได้ชัดว่าเจ้าเด็กนั่นไม่มีความสัมพันธ์ทางสายโลหิตกับเจ้าแม้แต่น้อย แต่เจ้าก็ยังคงหันข้อศอกออกข้างนอกเห็นคนนอกดีกว่าคนของตนเอง ในเมื่อกล่าวเช่นนี้แล้ว ภายหน้าพวกเราพี่น้องก็ไม่ต้องพูดถึงสายสัมพันธ์อันใดอีกต่อไปแล้ว ครั้งนี้ข้าก็จะไม่ขอร้องเจ้า ต่อให้ข้าต้องล้มละลายก็ต้องเสาะหาโอสถปราณวิญญาณหนึ่งเม็ดมาให้หลานชายเจ้าให้จงได้ หลังจากกล่าวจบบุรุษวัยกลางคนก็จากไปด้วยความเดือดดาล ท่านแม่ท่านปล่อยให้ท่านลุงห้าจับไปเช่นนี้จริงๆหรือ ทันทีที่บุรุษวัยกลางคนออกจากห้องโถงไป ซืออี้หวนที่ไม่รู้ออกมาจากที่ใดก็ปรากฏตัวขึ้นและเอ่ยถามตาปริบๆไม่เป็นไร เจ้ามิใช่ไม่รู้ว่าบุตรชายของท่านลุงห้าเจ้าเดิมทีก็ไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ที่เหมาะแก่การฝึกยุทธอยู่แล้ว ตอนนั้นสิ้นเปลืองสมุนไพรอาบน้ำยาไปมากมายถึงเพียงนี้แล้ว ก็เพียงฝืนบ่มเพาะร่างกายได้สำเร็จเท่านั้น แม้ครั้งนี้มอบโอสถปราณวิญญาณให้เขา โอกาสในการเข้าใจสัมผัสลมปราณก็คงไม่ได้เพิ่มขึ้นมามากนักหรอก ที่เขาบังคับขู่เข็นเช่นนี้ก็เพียงคิดคว้าโอกาสสุดท้ายให้กับญาติผู้พี่ของเจ้าเท่านั้น นั่นก็ใช่ พรสวรรค์ของจินเถียนเกรงว่ายังไม่ดีเท่าของพี่ชายข้าเลย แม้พอเข้าใจสัมผัสลมปราณอยู่บ้างแต่โอกาสเข้าสู่สำนักยุทธนั้นก็ต่ำมาก เมื่อสืออี้หวนได้ยินเช่นนี้ก็ปรบมือและหัวเราะออกมา ฮ่าฮ่าเจ้าเริ่มเข้าข้างพี่ชายตัวเองรวดเร็วเพียงนี้เชียว แต่ข้าก็ไม่คิดว่าสือมู่จะดีกว่าเท่าใดนัก แต่เรื่องที่ข้าสามารถกระทำเพื่อพี่ชายเจ้าได้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้ว หากเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องอื่นอีก เกรงว่าคนอื่นในตระกูลจินอาจจะไม่พอใจได้ แม้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ข้าพบพี่ชาย แต่ข้ารู้สึกว่าเขาก็ไม่เลวเลยทีเดียว อย่างน้อยก็ดีกว่าพวกคนไร้ประโยชน์เหล่านั้นของตระกูลจินมากนัก ซืออี้หวนเอ่ยตอบอย่างยิ้มแย้ม อันที่จริงการที่ท่านตาเจ้ารับปากแบ่งโอสถปราณวิญญาณออกมาให้หนึ่งเม็ดอย่างง่ายดายเช่นนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะเห็นแก่หน้ายายหนูเช่นเจ้าด้วย ถึงอย่างไรเพียงอายุ12ปีเจ้าก็สามารถเข้าใจสัมผัสลมปราณได้แล้ว ในเวลาเดียวกันยังบ่มเพาะร่างกายจนบรรลุถึงขั้น10แล้วอีกด้วย ท่านตาเจ้าตั้งความหวังในตัวเจ้าไว้ไม่น้อยเลย น้าเจินพลันยิ้มและเอ่ยเช่นนี้ออกมา วางใจเถิด ในอีก1 ปีข้างหน้าข้าย่อมสามารถฝึกฝนวิชากระบี่ชุดนั้นได้สำเร็จ การเข้าศึกษาในสำนักยุทธไคหยวนคงไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน ข้าจะไม่ทำให้ท่านตาผิดหวัง ซืออี้หวนกล่าวอย่างมั่นใจในตัวเอง เมื่อน้าเจินได้ยินเช่นนี้ก็พยักหน้าและมองดูบุตรสาวด้วยสายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักใคร่เอ็นดู ในเคหาสน์หลังหนึ่งที่อยู่ไกลจากเมืองเฟิงเฉิงไป10 ลี้ ซือมู่กำลังยืนอยู่ในลานกว้างราบเรียบแห่งหนึ่งที่รายล้อมไปด้วยห้องหับมากมาย หลังจากสำรวจไปทั่วบริเวณเที่ยวหนึ่งแล้ว ซือมู่ก็เผยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจออกมา เคหาสน์แห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ 4-5 หมู่ มีห้อง20กว่าห้อง ขนาดของลานกว้างแห่งนี้ก็ยิ่งทำให้ซือมู่รู้สึกยินดีมากขึ้นไปอีก จากนั้นซือมู่ก็เบนสายตาไปหยุดอยู่ที่กลุ่มคนรับใช้และผู้เช่าที่ดิน ซึ่งมีทั้งบุรุษและสตรีจำนวน 17-18 คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าและเอ่ยถามทันที ที่ผ่านมาผู้ใดเป็นคนรับผิดชอบดูแลเคหาสน์หลังนี้และที่ดินในบริเวณใกล้เคียง เรียนนายน้อยสือข้าเป็นผู้ดูแลขอรับ บุรุษวัยกลางคนผมดอกเลาสวมเสื้อผ้าที่ค่อนข้างสะอาดเรียบร้อยคนหนึ่ง สืบเท้าไปข้างหน้า2-3 ก้าวและเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพนอบน้อม ท่านชื่ออันใดเป็นคนในพื้นที่หรือไม่ ซือมู่สำรวจมองบุรุษวัยกลางคนอยู่2-3 ครั้ง เมื่อเห็นว่าใบหน้าของคนผู้นี้ดูซื่อสัตย์จริงใจ จึงเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ข้าน้อยชื่อจางสัว ตั้งรกรากอยู่ในเมืองเฟิงเฉิงมา7-8 ชั่วอายุคนแล้วขอรับ บุรุษวัยกลางคนเอ่ยตอบอย่างนอบน้อม ดีมาก เคหาสน์หลังนี้และที่ดินในบริเวณใกล้เคียงยังคงมอบให้เจ้าดูแลต่อไป ส่วนงานของคนอื่นและค่าเช่าที่นาก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเช่นกัน นอกจากนี้เจ้าแจ้งผู้จัดการร้านอาหารให้มาพบข้าที่นี่ในวันพรุ่งนี้ด้วย ซือมู่ขบคิดอีกครู่หนึ่งจึงออกคำสั่งอย่างรวดเร็ว ขอรับนายน้อย เมื่อจางสัวได้ยินเช่นนี้ก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งรีบรับคำอย่างรวดเร็ว เมื่อคนรับใช้และผู้เช่าคนอื่นเห็นเช่นนี้ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งใจออกมา ต่างพากันโค้งคำนับและขานรับคำหนึ่ง พ่อบ้านเฉิงข้าทำเช่นนี้ใช้ได้หรือไม่ หลังจากที่ทุกคนออกจากลานกว้างไปหมดแล้ว ซือมู่ก็หันศีรษะไปถามจินเฉิงที่อยู่ด้านข้าง นายน้อยซือจัดการได้ไม่เลว เรียบร้อยคล่องแคล่วอย่างมาก กล่าวตามสัตย์จริงนี่ทำให้บ่าวยากจะเชื่อว่า นายน้อยซือเติบโตมาจากหมู่บ้านชาวประมงจริงๆจินเฉิงเอ่ยตอบอย่างยิ้มแย้ม ตัวข้าเองก็คิดไม่ถึงเช่นกัน แต่ความรู้สึกที่สามารถสั่งการผู้อื่นให้กระทำเรื่องต่างๆเช่นนี้ก็ไม่เลวเลยจริงๆนอกจากนี้ข้ายังมีเรื่องหนึ่งใคร่ขอรบกวนพ่อบ้านเฉิงสักหน่อย ซือมู่กล่าวอย่างรู้สึกขัดเขิน โอ้เป็นเรื่องใด นายน้อยสือสั่งการออกมาได้เลยขอรับ ขอเพียงเป็นเรื่องที่บ่าวสามารถกระทำได้ย่อมต้องไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน จินเฉิงรู้สึกคาดไม่ถึงอยู่บ้างแต่ก็ตอบรับทันทีโดยไม่ขบคิด คือเรื่องเป็นเช่นนี้ ข้าอยากเชิญอาจารย์สอนยุทธจากสำนักยุทธที่เชี่ยวชาญอย่างแท้จริงมาชี้แนะข้าเป็นการส่วนตัวที่นี่ ไม่รู้ว่าพ่อบ้านเฉิงมีผู้ใดสามารถแนะนำบ้างหรือไม่ อ้อถ้ากล่าวถึงสำนักยุทธ ในเมืองเฟิงเฉิงมีสำนักยุทธใหญ่4แห่งที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง ไม่เพียงแต่สอนยุทธเท่านั้นแต่ยังสอนวิชาต่อสู้ควบคู่กันไปด้วย ถ้าเป็นวิชาดาบและวิชาหมัดมวย ข้าแนะนำให้ท่านเลือกอาจารย์ลี่ชางไห่แห่งสำนักยุทธหลิวเฟิง เขาเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถและทักษะอันยอดเยี่ยม ไม่รู้ว่านายน้อยสือต้องการเรียนวิชายุทธประเภทใดหรือขอรับ จินเฉิงขบคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ยถามกลับไป เมื่อก่อนข้าเคยสับฟืนในหมู่บ้านมาระยะหนึ่งจึงรู้สึกว่าค่อนข้างถนัดในการใช้ดาบ สือมู่กล่าว วิชาดาบสลาตัน13กระบวนท่าและวิชาหมัดทลายศิลาของอาจารย์ลี่ก็มีชื่อเสียงอย่างมาก ทว่าหากเป็นการสอนแบบตัวต่อตัวแล้วคนผู้นี้คงเรียกค่าธรรมเนียมไม่น้อย หลังจากจินเฉิงได้ฟังแล้วก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วเอ่ยขึ้นช้าๆไม่เป็นไร ขอเพียงมีความสามารถจริงๆจ่ายเงินเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ไม่นับว่าเป็นอันใด ตอนนี้ในตัวของสือมู่มีตั๋วเงินอยู่ 3,000 ตำลึง จึงกล่าวอย่างฟุ่มเฟือยเล็กน้อย ได้ขอรับ เช่นนั้นบ่าวจะช่วยท่านเชิญอาจารย์ลี่มาพรุ่งนี้ขอรับ เมื่อจินเฉิงเห็นเช่นนี้ก็ตอบตกลงพร้อมกับยิ้มเล็กน้อย จบตอน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปหน่อยค่ะ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตาม และพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ